สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการเตรียมลูก เตรียมความพร้อมสำหรับการนำอุปกรณ์มาแลกซื้อให้ลูกค้านะครับ เนี่ยจุดประสงค์ก็คือเราเนี่ยสามารถช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเตรียมความพร้อมก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะนำอุปกรณ์มาแลกหรือมา trade in นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบทบาทของเรานะครับที่จะช่วย อ่าเป็นบทบาทสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเตรียมเครื่องไว้ก่อนที่จะเอาอุปกรณ์มาเทรดแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆอยู่ สอง หัวข้อนะครับ ก็อาจจะรายละเอียดไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ในหัวข้อ สอง อันนี้ แต่ว่า หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์ที่เคย ช่วยลูกค้าสำหรับการเอาอ่าเตรียมข้อมูลหรือเตรียมความพร้อมสำหรับการนำเครื่องมาแลกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยข้อแรกเนี่ย Apple ก็บอกว่าให้เราเนี่ยช่วยลูกค้าเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการนำมาแลกก่อน ไม่ว่าจะเป็น iPhone Apple Watch อ่าก็ให้ยกเลิกการจับคู่ Apple Watch ก่อน ให้ลูกค้าเนี่ยสำรองข้อมูล iPhone ไม่ว่าจะเป็นการสำรองไปยัง iCloud หรือว่าการสำรองไปยังเครื่องใหม่ในภายหลังโดยผู้ช่วยตั้งค่าพวกนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะ มี topic ให้นะครับ ก็คือถ้าลูกค้าแจ้งว่าฉันเนี่ยมีพื้นที่ iCloud ไม่เพียงพอสำหรับสำรองข้อมูล อุปกรณ์ในเครื่องปัจจุบันเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็จะทราบอยู่แล้วว่า iCloud เนี่ยมีเนื้อที่ให้ฟรีแค่ห้ากิกนะครับ ที่นอกเหนือมากกว่านี้ก็คือต้องเช่าเพิ่มนะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทเป็น ห้าสิบ กิก อ่าไปจนสูงสุดสองเทราไบต์เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าแจ้งเรามาว่าเนื้อที่ไม่พออย่างเงี้ยอ่าเราก็ก็ให้เราเนี่ยแจ้งกับลูกค้านะครับว่าหากคุณลูกค้าเนี่ยซื้อ iPhone หรือ iPad เครื่องใหม่แล้วก็มีพื้นที่ iCloud ไม่เพียงพอในการสำรองข้อมูลในอุปกรณ์ปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ยยังสามารถใช้สิทธิ์ได้รับพื้นที่ iCloud ชั่วคราวนะครับ ซึ่งจะใช้งานได้เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็ควรต้องอ่าเข้าไปศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับการสำรองข้อมูล iCloud ชั่วคราวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือการสำรอง อ่าเนื้อที่ iCloud ชั่วคราวเนี่ยมีไว้ก็คือเนื้อที่ของ iCloud เนี่ยเขาสามารถ อ่า offer ไว้ให้เรา อ่า backup ข้อมูลใน iCloud ไว้เนี่ยก็คือเราต้องกดที่ตั้งค่าเครื่องนะครับ แล้วก็เลือกว่าเตรียมเตรียมความพร้อมหรืออ่าขออนุญาตดูที่โทรศัพท์ผมนะ คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลือกในตั้งค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็ transfer or reset อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกกด เริ่มการเริ่มการทำการอ่าเตรียมโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ก็คือมันจะสามารถเข้า ฟีเจอร์ที่เป็นฟีเจอร์สำหรับสำรองข้อมูลใน iCloud เนี่ยได้ชั่วคราว ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอมัน backup ข้อมูลของเราใส่ iCloud สำเร็จแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะ backup ข้อมูลใส่ iCloud ของเราที่เราเช่าเนื้อที่ไว้นะครับ คนที่ไม่ได้เช่าเนื้อที่เนี่ยมันก็จะไม่ backup นะครับ ถ้าเรากดตัวเลือกนี้เนี่ยมันก็จะ offer พื้นที่เนี่ยเอาไว้ให้นะครับ ยี่สิบเอ็ด วัน ไม่ว่าข้อมูลเราจะเยอะมากมายแค่ไหนนะครับ เรากดตรงนี้เนี่ยอ่ามันก็จะ backup ข้อมูลเราเนี่ยไปเก็บไว้ที่ iCloud เนี่ยได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ใน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ เราทำการกด backup ไว้เนี่ย เราอย่าเพิ่งทำการลบเครื่องหรือลบข้อมูลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำการลบเครื่องหรือลบข้อมูลเนี่ย ข้อมูลในคลาวด์เหล่านั้นน่ะมันก็จะหายไปด้วยนะครับ วิธีการนี้มีไว้สำหรับที่เราจะสำรองข้อมูลใส่ iCloud ไว้ชั่วคราว ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็ไปดึงข้อมูลในก้อน iCloud เนี่ยไปลงที่เครื่องใหม่นะครับอ่าทีนี้เนี่ยหลังจากเราทำการดึงข้อมูลลงที่อ่าเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เช็คข้อมูลให้ตรวจตรวจเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยลบข้อมูลที่เครื่องเก่าทิ้งนั่นเองนะครับ อย่าทำการลบก่อนเป็นเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ข้อมูลใน iCloud เนี่ยแล้วก็ข้อมูลในเครื่องเนี่ยหายไปเลยทั้งคู่นะครับ เนื่องจากมันเป็นพื้นที่สำรองชั่วคราวนั่นเองครับอ่าก็เป็นเงื่อนไขที่ Apple ทำขึ้นมานะครับอ่านี่ก็คือเรื่องของการสำรองข้อมูลนะครับ ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยก็คือ <coughs> เราเนี่ยต้องอ่าช่วยให้ลูกค้าเนี่ยลงชื่อออกจาก iCloud แล้วก็ลบข้อมูลทั้งหมดออกจาก iCloud นะครับ ผมมีวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้สำรอง iCloud หรืออะไรแบบที่ผมพูดเมื่อกี้หรอก เราใช้วิธีการอ่า transfer ข้อมูลจากเครื่องสู่เครื่อง เครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ทันทีทำในเวลาระยะเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานที่ Apple ก็คิดค้นมาให้อยู่แล้วนะครับอ่าทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราย้ายข้อมูลเสร็จลูกค้าตรวจเช็คข้อมูลในเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วอยากจะให้เราช่วยลบข้อมูลเครื่องเก่า หรือลูกค้าบางท่านต้องการ trade in อ่าเราจำเป็นต้องเก็บเครื่องลูกค้าไว้อยู่แล้วนะครับ วิธีที่ง่ายแล้วก็ปลอดภัยที่สุดก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปที่แอปค้นหา iPhone ใน iPhone เครื่องใหม่หรือ iPad เครื่องใหม่นะครับอ่าแล้วก็ทำการสั่งลบข้อมูลแบบออนไลน์ไปยังเครื่องอุปกรณ์เครื่องเก่านั่นเอง เพราะว่าวิธีการนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยสั่งลบข้อมูลแล้วเนี่ยมันยังเป็นการลงชื่อออกจาก iCloud ไปโดยปริยายใน อ่าเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ จริงๆก็ไม่เวลาเดียวกันหรอกก็คือมันต้องทำสองครั้งนะครับ ครั้งแรกคือใส่รหัส Apple ไอ ดี เพื่อลบข้อมูลในเครื่องเก่านะครับ เป็นการ recheck รหัส Apple ไอ ดี ของเครื่องลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเนี่ยจำรหัสได้หรือเปล่า ส่วนคลิกที่สองก็คือเป็นการลงชื่อออก อ่าลงชื่อออกจาก iCloud ในอุปกรณ์เครื่องเก่านะครับ เราต้องใส่รหัส Apple ไอ ดี อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำสองขั้นตอนนี้สำเร็จเนี่ย มันก็จะเป็นการล้างเครื่องแล้วก็ออกจาก iCloud ในอุปกรณ์เครื่องเก่า เครื่องเก่าเนี่ยเราก็สามารถเก็บกลับคืนไปให้ผู้ที่รับซื้อ trade in หรือว่าให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปขายหรือว่าเอาไปให้ผู้ใช้รายอื่นใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ อ่าผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด ดีกว่ามากดลบข้อมูลใน ตัวเครื่องเองนะครับ เพราะว่าเรากดลบข้อมูลในตัวเครื่องเองบางเครื่องเนี่ยก็ถามรหัสผ่าน บางเครื่องก็ไม่ถามรหัสผ่าน บางเครื่องที่ไม่ถามรหัสผ่านเนี่ยบางที activate เข้าไปกลายเป็นติดล็อก Apple ไอ ดี อยู่เลยนะครับ ก็เจอกันได้บ่อยๆ ผมแนะนำวิธีแบบผมดีกว่าก็คืออ่าล้างเครื่องผ่านตัว Find My iPhone พวกนี้นะครับ นี่ก็คือแบบที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้เนี่ยอ่าอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องการถ่ายโอนข้อมูลไปยังเครื่องใหม่เนี่ยก็ได้พูดไปแล้วนะครับ มันฟังอาจจะดูแล้วยุ่งยากสำหรับลูกค้าแต่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอ่าการที่ย้ายข้อมูลแบบเครื่องต่อเครื่องเนี่ยเราทำได้โดยการใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่าเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว หรือว่าดึงผ่าน iCloud หรือว่าวิธีเก่าวิธีโบราณเลยก็คือดึงผ่านโปรแกรม iTunes หรือ Finder นั่นเองนะครับ โปรแกรม iTunes ตอนนี้เนี่ยก็จะใช้ได้อยู่แค่บนเครื่องอ่าที่เป็น Windows พี ซี หรือ Windows Notebook เท่านั้นนะครับ ส่วนใน Mac เนี่ยจะผสานรวมกับ Finder ที่เป็น System ของตัวเครื่อง Mac ทุกรุ่นนั่นเองนะครับแต่วิธีการนี้ก็คิดว่าน่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนแบบสำรวจท้าย topic เนี่ยเขาถามว่าลูกค้าคุณเนี่ยคุณที่เป็นคู่ขายเนี่ยต้องช่วยลูกค้าเตรียมอุปกรณ์ของพวกเขาเนี่ยสำหรับการนำมาแลกหรือ trade in บ่อยแค่ไหนนะครับผลสำรวจก็ออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับว่าบ่อยครั้งนะครับอ่าน้อยคนที่จะทุกครั้งทุกอ่าแล้วก็ไม่เคยเลยเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเลยเนี่ยผมว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาทำงานใหม่กับเป็นร้านที่ขายให้ชาวต่างชาติเป็นหลักนะครับเพราะชาวต่างชาติเนี่ยเวลาเขาซื้อเครื่องเสร็จอะซื้อเสร็จจ่ายเงินใส่ถุงเขาอยากจะกลับแล้วเขาอยากจะไป unboxing เองเขาอยากจะไปทำเองมีประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับที่ต้องมาคอยป้อนคอยบอกคอยแกะเครื่องเช็คให้นะครับอ่าก็เป็นมาตรการพิเศษเฉพาะประเทศไทยเรานั่นเองนะครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ